เคาะแล้วนะคะสำหรับวันเปิดรับสมัครผู้ที่สนใจลงสมัครรับเลือกเป็นสวชุดใหม่ค่ะซึ่งกำหนดไว้คือวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้นายอิทธิพรบุญประคองประธานกกต.ประชุมคณะกรรมการกกต.เพื่อพิจารณาประกาศกำหนดวันรับสมัครและปฏิทินวันเลือกสมาชิกวุฒิสภา สองร้อย คนจาก ยี่สิบ กลุ่มอาชีพภายหลังพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกสมาชิกวุฒิสภา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผลใช้บังคับ โดยมีมติเห็นชอบร่างประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนดวันเลือกและวันรับสมัครรับเลือกสมาชิกวุฒิสภา โดยกำหนดวันรับสมัครตั้งแต่วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ณ สถานที่ที่ผู้อำนวยการการเลือกระดับอำเภอกำหนดไม่เว้นวันหยุดราชการ กำหนดวันเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับอำเภอวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับจังหวัดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และระดับประเทศวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับผู้ที่ประสงค์สมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาจะสมัครได้เพียงกลุ่มเดียวอำเภอเดียวและจะถอนการสมัครไม่ได้